ปฏิปทาเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ อานนท์เมื่อบุคคลจักไม่อาศัยมรรคไม่อาศัยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์เปรียบเหมือนเมื่อไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่น แล้วจักถากแก่นนั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใดก็ฉันนั้นข้อที่ว่าบุคคลจักไม่อาศัยมรรคไม่อาศัยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมรรคอาศัยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็นและจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์เปรียบเหมือนเมื่อถากเปลือกถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่น แล้วจึงถากแก่นนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อบุคคลอาศัยมรรคอาศัยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษผู้มีกำลังน้อยพึงมาด้วยหวังว่าเราจักว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีดังนี้ เขาไม่อาจจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อธรรมอันบุคคลแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อความดับสักกายะ แต่จิตของผู้นั้นไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไป พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นบุรุษผู้มีกำลังน้อยนั้น อานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษมีกำลังพึงมาด้วยหวังว่า เราจักว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงโดยสวัสดีดังนี้ เขาอาจจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อธรรมอันบุคคลแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับสักกายะ และจิตของผู้นั้นก็แล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไป พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นบุรุษผู้มีกำลังนั้น อานนท์มรรคและปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเป็นอย่างไร อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะละอกุศลธรรมทั้งหลายด้วยอุปธิวิเวก เพราะระงับความเกียจคร้านทางกายได้โดยประการทั้งปวง จึงสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในปฐมฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดที่มีอยู่ในทุติยฌานนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในทุติยฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งเพราะความจางไปแห่งปีติ จึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติ มีสัมปชัญญะทั่วพร้อมอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดที่มีอยู่ในตติยฌานนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในตติยฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดที่มีอยู่ในจตุตฌานนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในจตุตฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด ที่มีอยู่ในอากาสานัญจายตนะนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในอากาสานัญจายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งภิกขุก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด ที่มีอยู่ในวิญญาณัญจายตนะนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิญญาณัญจายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า อานนท์อีกประการหนึ่งภิกขุก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะ บรรลุอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มี เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด ที่มีอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง อานนท์นี้มรรคนี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้ามรรคนี้ปฏิปทานี้ย่อมเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุไรภิกขุบางพวกในพระศาสนานี้จึงเป็นเจโตวิมุตติ บางพวกเป็นปัญญาวิมุตติเล่า อานนท์ในเรื่องนี้เรากล่าวความต่างกันแห่งอินทรีย์ของภิกขุเหล่านั้น